สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ 12 มิถุนายนนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็ร่วงลงมาอีก 7.41 เหรียญนะคะ ราคาก็ปิดปรับตัวลดลงเนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าธนาคารกลางของหลายประเทศจะชะลอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่ BOJ ไม่มีมาตรการใหม่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้สถาบันจัดอันดับ S&P ประกาศปรับแนวโน้มของสหรัฐจากเชิงลบมาสู่แนวโน้มมีเสถียรภาพเนี่ย แล้วก็คงอันดับเครดิตไว้ที่ AA บวกก็ทำให้คาดว่าอีกไม่นาน S&P จะปรับอันดับเครดิตของสหรัฐขึ้นสู่ Triple A ได้นะคะ แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่เฟดจะ กระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะคะ สำหรับ ข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมันนะคะ เริ่มต้นการพิจารณาโครงการ Outright Monetary Transaction หรือว่า OMT ของธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ ESM นะคะ ซึ่งก็คาดว่าทางศาลรัฐธรรมนูญเยอรมันคงไม่ขัดขวางนะคะ ที่จะให้เงินช่วยเหลือกับประเทศที่ประสบปัญหา ส่วนทางทรอยก้าก็เดินทางเยือนกรีซอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อประเมินความมั่นคงทางการคลัง และโครงการปฏิรูปของกรีซก่อนที่จะมอบเงินช่วยเหลือในรอบถัดไปนะคะ แล้วก็ข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ก็คือ BOJ ไม่มีมาตรการใหม่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ ส่วน OPEC ก็ได้ปรับ เพิ่มการผลิตน้ำมันของเดือนพฤษภาคมสู่ระดับสูงสุดในรอบ 6 เดือนนะคะ ก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณแสนบาร์เรลต่อวันนะคะ ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนก็มียอดสต็อกสินค้าภาคค้าส่งนะคะ ที่เพิ่มขึ้น 0.2% ก็ อ่อนตัวลงจากเดือนก่อนนะคะ ที่ 0.3% แต่ว่าก็ดีกว่าคาดนะคะ ที่ 0.1% สำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะ เราก็ยังมองว่ามีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวได้อยู่นะคะ เพราะว่าปัจจัยที่กดดันก็ยังมีอยู่เยอะนะคะ ก็คือการตกต่ำของตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรนะคะ แล้วก็ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ อันนี้ก็คือตกลงมาหมดทุกตลาดเลยนะคะ จากการที่ นักวิเคราะห์คาดว่าจะไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ จากธนาคาร อีกหลายๆประเทศนะคะ ก็เลยทำให้ตลาดหลายๆตลาดเนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะสำหรับ กรอบของราคาทองคำในช่วงนี้เราก็ยังมองเป็นไซด์เวย์ดาวนะคะ แนวรับ ของวันนี้นะคะ ก็คาดว่าที่บริเวณ 1,367 นะคะ แล้วก็ถัดมาที่บริเวณ 1,360 นะคะ ถ้าหากว่า 1,360 รับอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นนะคะ แล้วก็ อาจจะ อยู่ในกรอบ sideway เดิมที่เราคาดการไว้นะคะ ในสัปดาห์นี้ก็คือ 1360 ถึง 1420 นะคะ แนวต้านหลักๆของสัปดาห์ก็คือ 1,400 แล้วก็ 1,420 แต่ถ้าหากว่าหลุด 1360 ลงมานะคะ ก็จะมีแนวโน้มอ่อนตัวลงไปได้อีกถึง 20 เหรียญนะคะ ก็คือมาที่บริเวณ 1,340 นะคะ แนวโน้มก็จะเป็นแนวโน้มขาลงเลยนะคะ ถ้าหากว่า หลุด 1360 มาก็จะไม่ sideway แล้วนะคะ อันนี้ก็แนวรับในระดับวันนะคะ 1367 1360 แล้วก็แนวต้าน 1385 หรือ 1390 นะคะ ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนก็ปิดลดลงไป 116 จุดนะคะ ปิดที่ 15,122 นะคะ ก็นักลงทุนผิดหวังที่ BOJ ไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน NYMEX ก็ปรับตัวลดลงนะคะ ปิดที่ 95.38 ไอซ์เบรนท์ก็ลดลงเกือบ 1 เหรียญนะคะ สำหรับราคาน้ำมันดิบไอซ์เบรนท์ก็ปรับลดลงมาเกือบ 1 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 102.96 นะคะ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเมื่อคืนค่าเงิน US ดอลลาร์ อ่อนค่าลงมากนะคะ เมื่อเทียบกับเงินเยน คือเงินเยนเนี่ยแข็งค่าขึ้นมากหลังจากที่ BOJ ไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ ค่าเงินบาทเมื่อวานปิดไปที่ 30.74 นะคะ แต่เช้านี้อ่อนตัวลงต่อเนื่องนะคะ มาที่ 31.0 นะคะ จากการที่นักลงทุนต่างชาติก็ยังขายสุทธิในตลาดหุ้นบ้านเราถึง 5,000 กว่าล้านนะคะ ส่วนSPDR นะคะ ก็ถือทองเท่าเดิมนะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคของ Silver กันนะคะสำหรับ Silver นะคะก็แกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ แสดงถึงแนวโน้มชะลอการเคลื่อนไหวก่อนเบรกกรอบ 21.3 ถึง 22.1 นะคะ ซึ่งหากทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งก็จะส่งผลให้ราคาปรับลง ปรับขึ้นหรือปรับลงได้อีก 0.5 ถึง 1 เหรียญนะคะ ก็ให้แนวต้านที่บริเวณ 22.05 แล้วก็ถัดมา 22.2 แนวรับที่บริเวณ 21.3 21.05 แล้วก็ 20.88 นะคะ ส่วนเงินบาทนะคะ ก็ยังมีแนวโน้มอ่อนตัวต่อเนื่องแม้ว่าราคาจะเข้าสู่overbought แล้วก็ตามนะคะ เนื่องจากว่ายังมีแรงขายของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้นอยู่ ก็จับตาดูแนวรับที่บริเวณ 30.8 ถึง 30.7 นะคะ ถ้าหากว่ายังรับอยู่ก็ยังมีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวต่อไปนะคะ แนวโน้ม สำหรับแนวต้านวันนี้ ที่ 31.2 นะคะ แนวต้านแรกแล้วก็ 31.39 แนวรับที่ 30.8 แล้วก็ 30.7 ส่วน ICE Brent นะคะ ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงนะคะ หลังเข้าขึ้นชนแนวต้านสำคัญนะคะ อย่างไรก็ตามยังสามารถประคองตัวได้เหนือ 101 วันนี้ก็อาจจะมีการ rebound กลับนะคะ รอดูแนวต้านที่บริเวณ 103.6 แล้วก็ 104 นะคะ ส่วนแนวรับที่บริเวณ 101.8 แล้วก็ 100.66 สำหรับเซ็ต50นะคะ ปรับตัวลดลงมาแรงมากนะคะ เมื่อวานนี้ แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงต่อนะคะ เพราะว่ายังมีแรงขายจากนักลงทุนต่างชาติค่อนข้างมาก วันนี้ก็มีแนวรับแรกที่บริเวณ 960 นะคะ แต่ว่ารับไม่อยู่นะคะ ก็คงมาที่ 950 935 แล้วก็ 915 นะคะ ส่วนแนวต้านที่บริเวณ 985 แล้วก็ 990 สำหรับข่าวในประเทศวันนี้นะคะ ก็มีเรื่องที่สบน.เผยว่ากระทรวงการคลังจะค้ำประกันเงินกู้ให้ธกส.อีก 4.18 หมื่นล้านนะคะ เพื่อใช้ในโครงการรับจำนำข้าวนาปรังให้ครบ 41 แสนล้านตามมติครม.แล้วผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ชี้แจงต่อคณะกรรมการ วิสามัญในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณประจำปี 57 นะคะ ว่ารัฐบาลจะต้องระวังเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวลดลง แล้วก็จะทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่า มาตรการของรัฐบาลเนี่ยใช้เงินกู้จำนวนมากนะคะ มีพรบเงินกู้ 2 ล้านล้าน แล้วก็พรกบริหารจัดการน้ำถึง 3.5 แสนล้านด้วยนะคะ ก็มีข่าวตลาดหลักทรัพย์เปิดเผย ในสัปดาห์หน้าก็เตรียมไปโรดโชว์ที่ยุโรปนะคะ แล้วก็ยืนยันพื้นฐานแล้วก็ความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนว่ายังดีอยู่นะคะ แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจนะคะสำหรับการวิเคราะห์ตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ